นี่เริ่มขึ้นแล้วนะฮะ เตรียมดินช่วงที่หญ้าเยอะมากเลย นะครับ แต่ก็ โอเคอยู่นะก็ดูแล้วน่าจะโอเคอยู่ครับนะสิ่งที่เป็นเนินๆเนี่ยก็ค่อนข้างจะขึ้นดี ค่อนข้างจะสวยงามพอสมควรเลยเนาะ นะครับนี่ฮะ นะ คือใช้เครื่องปลูกก็ค่อนข้างจะได้ระยะดีมากเลยนะครับ แล้วก็แทบทุกหลุมเลยนะที่ ดีฮะแทบทุกหลุมเลยครับ ระยะ อยู่ประมาณสัก16 ถึง 18 เซนติเมตรนะฮะ ครับค่อนข้างที่จะ โอเคเลยฮะทีเดียวนะฮะ16 ถึง 18 เซนติเมตรนะครับ ที่อยากจะให้เพื่อนดูนะฮะคนที่วางสายน้ำหยดเนาะ มันจะมีการเก็บสายนะฮะนะครับ ให้ดูนะอ้าวตรงนี้มันมีการปลูกเกินมา <laughs> เนาะ การเก็บสายนะฮะก็เห็นไหมฮะมันจะเป็นเส้นแนวนี้เลยนะครับโดยปกติแล้วนะครับ สายพวกนี้นะครับ ตรงนี้นะฮะ ก็ ไม่แน่น ก็จะรัดเลยนะฮะไม่ก็คล้องเกี่ยวเนาะ นะครับก็จะประมาณคล้องเกี่ยวประมาณนี้นะครับ เนี่ยคล้องเกี่ยว นะฮะ ถ้าเกิดว่าสายมัน จริงหลายๆที่เนี่ยเขาก็จะ เอาสายปลายสายเนี่ยนะฮะมันจะมาล็อกตรงนี้อีกทีหนึ่งเขาก็จะล็อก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 กันไปเรื่อยตรงนู้นเลยนะฮะ นะครับแต่เนื่องด้วยสายตรงนี้มันสั้นนะครับ แล้วทีนี้ทางเราก็ ทำเส้นสายกั้น แปลงฮะ ให้รู้ว่าแนวสุดท้ายมันเป็นอย่างนี้นะฮะ นะครับ แล้วก็ สำคัญนะครับหน้าฝนนะฮะที่ผมเคยเล่าให้ฟังเนาะ มันจะต้องขุด ตัวระบายน้ำตรงนี้ด้วยเนาะ เดนน้ำนี้ด้วยนะครับนะฮะ ออกไปเลยนะฮะเดนน้ำฮะเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นที่สูงแล้วก็ ลุ่มมาตรงนี้เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยจะต้องเดนน้ำไว้ด้วย นะครับผม นี่ข้าวโพดเริ่ม ขึ้นหมดแล้วครับ นะฮะ อันนี้เนี่ยนะครับ หลังจากปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ นะฮะเราก็จะให้น้ำเนาะให้น้ำทันทีแล้วก็พร้อมกับลงยาคุมเนาะยาคุมหญ้านะฮะที่นี่เราจะใช้ตัวยาคุมประเภทอะทาซีนบวกกับอะเซทคอนะฮะ นะครับในการคุมหญ้านะฮะ นะครับ เพื่อนๆครับก็เดี๋ยวขออนุญาตถอดแว่นนะ มันแสบตานะฮะก็การปลูกข้าวโพดช่วงฝนเนี่ยนะฮะเพื่อนฮะสิ่งหนึ่งที่เราต้องเน้นย้ำมากๆเลยนะครับเพื่อนก็คือเรื่องของการควบคุมการ กำจัดควบคุมเรื่องวัชพืชให้ค่อนข้างที่จะ ให้ความสำคัญมากๆนะฮะเพื่อนฮะเพราะว่า อันตรายมากครับหน้าฝนถ้าเราคุมหญ้าไม่อยู่เนี่ยนะแป๊บเดียวแค่นั้นเองครับเพื่อนๆนะครับหญ้ามันจะคุมข้าวโพดครับแล้วเราก็จะต้องเสียค่าใช้จ่ายเรื่องของจ้างคนงานมาพ่นนะฮะ มาถอนมาถากอะไรวุ่นวายไปหมดเลยนะครับอย่างเป็นแปลงด้านหลังของป้อมซังเนี่ยเราคุมหญ้าไม่ได้เลยนะฮะเพราะว่า ฝนมันตกครับนะฮะดังนั้นเนี่ยต้องหาชิงจังหวะให้ได้ในการควบคุมวัชพืชให้ได้นะไม่นั้นเรามีปัญหาเนี่ยนั้นแปลงนี้นะฮะป้อมซังเน้นย้ำมากเลยครับว่าปลูกเสร็จแล้วนะครับนะฮะต้องพ่นยาทันทีนะพ่นยาคุมหญ้าทันทีเลยนะครับผมนะและที่สำคัญก็คือเรื่องของการทำทางระบายน้ำนะฮะนะครับนะฮะทำทางระบายน้ำด้านเลาะตรงนี้ขอบนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยเนาะเพราะว่าถ้าเราไม่ทำทางระบายน้ำเนี่ยนะมีโอกาสที่จะท่วมได้เพราะว่าจุดตรงนี้เนี่ยที่เป็นเพื่อนๆเราจะเห็นนะตัวนี้จะเป็นแอ่งที่เป็นดินมันจะดูช่ำๆหน่อยใช่ไหมฮะตรงนี้แหละครับตรงนี้ถ้าเราไม่เดนน้ำออกไปตรงด้านท้ายแปลงเนี่ย โอกาสท่วมสูงมากเลยนะครับนะนั้นการวางแผน เป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะครับเพื่อนฮะแล้วเราต้องคิดล่วงหน้าด้วยนะครับว่าเฮ้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นมานะครับอย่างเช่นเนี่ยถ้าน้ำมันท่วมเราจะทำยังไงนะครับเราก็ต้องทำดินน้ำนะครับถ้าหญ้าจะขึ้นเราทำยังไงก็ต้องคุมหญ้าให้อยู่นะฮะใช้อาร์ตซีอะเซตคอให้อยู่แล้วต้องเตรียมยาฆ่าไว้ด้วยนะฮะเตรียมคนงานไว้ด้วยเพื่อ เกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะว่าโอ้หญ้ามันขึ้นมาอะไรคุมไม่ได้อย่างเงี้ยต้องใช้คนงานถากถางมันก็ต้องจำเป็นนะครับเพื่อนฮะเพราะฉะนั้นเน้นย้ำนิดนึงเนาะอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆดูนั่นก็คือตัว ปุ๋ยทางน้ำเนาะนะฮะผมจะให้ดูเนาะเพื่อนนะ สักครู่นะครับอึ๊บ นะฮะ ตัวปุ๋ยทางน้ำนะครับเพื่อนๆฮะ ตัวนี้นะครับเพื่อนๆเห็นสายนี้ไหมครับ นะฮะ นี่นะครับตัวที่เราจะใส่ปุ๋ยทางน้ำเนาะ นะครับก็คือก็ใช้วาล์วน้ำหยดเรานี่แหละครับปกติเราเนี่ยครับเพื่อนๆนะฮะ วาล์วน้ำหยดเรานี่นะครับ แล้วก็ต่อท่อสายอ่อนตรงนี้เข้าไปนะฮะมันก็จะมีปลายท่อตรงนี้เนาะ นะครับตรงนี้นะครับ เนาะอย่างเงี้ยฮะเราก็ไปจุ่มใน ไปจุ่มในตัวถัง เราเรียกว่าอะไรนะ ถังปุ๋ยเนาะแต่ก่อนที่ เราจะจุ่มเข้าถังปุ๋ยเนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งก็คือถ้าเพื่อนๆอยากจะใช้ตัวเราเรียกว่าตัวดันปุ๋ยซึ่งเป็นตัวแดงๆที่ผมเคยพูดให้ฟังเนาะนะครับสามารถที่จะผ่านเครื่องนั้นก็ได้เนาะนะครับเครื่องอัดปุ๋ยก็ได้นะฮะ จริงๆเราแนะนำให้ใช้เครื่องดันปุ๋ยเนาะนะครับเป็นตัวสีแดงๆเนาะก็ประมาณ1,000 กว่าบาทไม่เกิน 2,000 บาทเนาะนะครับเอามาต่อกับท่อตัวนี้นะครับแล้วก็ปล่อยไปกับทาง ท่อ2นิ้วครึ่งเลยนะฮะตัวนี้มันสามารถที่จะควบคุมในเรื่องของปริมาณ แรงดันปริมาณการผสมปุ๋ยได้นะฮะว่าเราจะปล่อยมากเข้าไปมากหรือเข้าไปน้อยอย่างไรเนาะโดยปกตินะป้อมซังแนะนำว่าให้ อัดปุ๋ยเข้าไปโดยใช้เวลาเนี่ยไม่ต่ำกว่า45ประมาณ45นาทีนะฮะค่าเฉลี่ยครึ่งชั่วโมง45นาทีนี้กำลังดีมากเลยในการ อัดปุ๋ยเข้าทางสายน้ำหยดนะครับเพื่อนฮะนะครับส่วนวิธีการอัดยังไงทำยังไงนั้นเนี่ยเพื่อนๆลองไปดูในคลิปที่ป้อมซังเคยสอนไว้ครับว่าการผสมปุ๋ยผสมยังไงการใช้น้ำอัตราส่วนเท่าไหร่ยังไงเนาะเราไปดูในคลิปเก่าๆซึ่งป้อมซังได้ทำไว้นะฮะก็ยังใช้ได้ดีโดยตลอดนะครับเพื่อนครับนะฮะ นะครับการทำงานเกษตรนะครับจริงๆแล้วเนี่ยไม่ที่หมูเลยนะฮะเพื่อนนะฮะนะครับ เพราะว่าเราจะต้อง เสี่ยงกับเรื่องของตัวสภาพอากาศนะครับซึ่งนี่ฮะฝนฟ้าเริ่มมาแล้วครับเพื่อนๆนะครับ งั้นเราอย่างที่ผมบอกนะฮะ เดินน้ำรอบนอกเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับนะครับไหนจะต้อง เจอปัญหาเรื่องหนอนด้วยนะครับ ไหนจะเจอปัญหาเรื่องโรคราน้ำค้างนะฮะไหนจะเจอปัญหาเรื่อง อะไรอะ หญ้านะฮะที่คุมไม่ได้นะฮะ นะครับแล้วก็ เจอปัญหาเรื่องโรคนะฮะโรคต่างๆโรคกลุ่มโรคทางใบนะฮะ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ นะฮะอันนี้เป็นแปลงข้าวโพดที่เราปลูกรุ่นแรกนะครับนะฮะในช่วงของต้นเดือน มิถุนายนนะครับก็ อันนี้ก็เท่าไหร่ละ40กว่าวันแล้วครับนะฮะ ก็ แทบจะคุมหญ้าไม่ได้นะฮะ <laughs> นะครับ ค่อนข้างจะเยอะมากเลยครับ